สวัสดีเพื่อนๆครับอีกแถวนะครับนี่คือแถวที่ 5 นะเพื่อนๆนะก็รถผมบอกเลยว่าสุดลูกหูลูกตาเหมือนกันนู่นเลยสุดจนสุดนู่นเลยครับสุดซอยเลยนะครับน่าจะประมาณเกือบ100 คันเหมือนกันเนาะในส่วนของ นะครับกลุ่มนี้นะครับจะเป็นรถ ผสมผสานระหว่างเก๋งกับกระบะค่อนข้างเยอะเลยอ่ะไปดูกันเลยเพื่อนแถว 5 คันแรกก็เจอรถสวยๆเลยนี่คือ เจ้าตัว 1.6G นะเพื่อนนะสีขาวปรับสภาพมาแบบนี้เพื่อนๆดูเอา 7112 นะครับนี่คือ Altis 1.6G ตัวท็อปโอ้โหสวยมากสีขาว คันนี้เป็น 1.8 นะครับ 1.8 ไฮบริดนะเพื่อนนะ 1.8 ไฮบริดเป็น Altis 1.8 ไฮบริดนะครับเผื่อใครหารถไฮบริดอยู่นะครับทะเบียน 4839 นะเพื่อนนะ อยากทราบรายละเอียดก็คือส่งแคปหน้าจอแล้วส่งมาให้ผมแล้วกันเนาะ อ่ะ Civic ครับเพื่อนๆ 7329 ครับ 7329 สีดำ แล้วก็ Altis 1.6G 3093 3093 สีบรอนซ์เงิน Honda Civic 3920 โอ้โห เยอะมาก Altis 1.6G นะครับ ปีหน้านี้ตั้งแต่ปี 17 ถึง 19 เลยเพื่อน นะครับ เป็นรุ่นขายดี เครื่องเกียร์โคตรแข็งเลย 6613 นะครับเผื่อสนใจแจ้งแคปหน้าจอมา Accord นี่รุ่นผมบอกเลยว่าใครกำลังหารถ segment D segment หรือรถเก๋งขนาดใหญ่สมรรถนะดีนะครับ ช่วงล่างโคตรแน่นเนี่ย เอาตัวนี้ไปใช้เพื่อนไม่ถึง 600,000 500,000 กลางๆไปปลายๆนะ 9317 ครับสีขาวมุก อีกหนึ่งคันรุ่นเดียวกันนะ 2055 นะครับ 205 Xpander โหเยอะมาก คันนี้สีดำนะ 9737 นะครับเพื่อน Altis 1.6G ครับมาอีกหนึ่งคันนะครับ หน้านี้ก็จะเป็น 19 ถึง 20 22 นะเพื่อนนะ 6058 นะครับ 058 อ่ะสีดำก็มีนะแต่ว่าเป็นไฮบริดนะคันนี้เป็น 1.8 ไฮบริดสีดำเผื่อใครสนใจเพื่อน 3712 นะครับ อันนี้เป็นเทอร์โบนะเทอร์โบซิตี้พันเทอร์โบนะครับสีบรอนซ์เงิน 9805 วัยรุ่นชอบนะ แล้วก็ในส่วนของรุ่นนี้ค่อนข้างเยอะนะครับปลดระวางน่าจะเป็นหน้า 17 18 ประมาณนี้เพื่อนนะ 5272 นะครับเป็น Honda City นะ อ้าว Altis 1.6G นะครับ อีกหนึ่งคันเป็นตัวท็อปนะเพื่อนนะ60 6017 นะเพื่อนนะนี่สวยๆเลย น่าจะเป็นปี 19 นะคันนี้อ่ะ เนี่ยเบาะถ้าเบาะเป็นเบาะ two-tone เบจอาจจะเป็นปี 19 นะเพื่อนนะ 6029 นะครับ 6029 เป็น Altis 1.6G เหมือนกัน โอ้เยอะมากเพื่อนๆ Altis 1.8 ไฮบริด สีบรอนซ์เงินนะครับ ชอบทะเบียนไหนหรือดูแล้วเอ๊ะชอบปิ้งขึ้นมาเนี่ยแคปหน้าจอส่งมา เดี๋ยวผมดู ในรายละเอียดให้นะครับ ในส่วนของด้านในว่ามันมี ราคาเท่าไหร่เลขไมล์เท่าไหร่นะ 4792 อันนี้ 1.6G ครับ 1.6G น่าจะเป็นปี 19 นะค่อนข้างเยอะ 5806 เพื่อนๆ 5806 นี่หน้าหมูป่า Smart Cab 5692 5692 เกียร์ธรรมดาครับคันนี้เพื่อน เกียร์ธรรมดา 5692 คันนี้นะ เผื่อใครหารถสวยๆก็มาเอาเลย Altis 1.6G คันนี้น่าจะเป็นปี 20 20 ขึ้นมาแล้วเพราะว่าเบาะเป็นเบาะสีดำนะเพื่อนนะ 1708 นะครับ 1708 นะครับ นี่ หน้าหมูป่านะครับ มีแครี่บอยทรงเสมอเก๋งนะครับ ข้างกันเลย 2 คัน คันแรกทะเบียน 705 7075 แครี่บอยเสมอเก๋ง เกียร์ธรรมดาเพื่อน เกียร์ธรรมดา นี่ 7075 นะครับ 7076 โอ้ไล่กันเลย เกียร์ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ล็อตเดียวกันบริษัทเดียวกัน อ่ะ คันที่ 3 ก็มีด้วย นะครับ คันนี้ 3832 แต่แครี่บอยไม่เหมือนเพื่อน เดี๋ยวขอดูเกียร์ก่อน เป็นแครี่บอยคนนั่งได้นะ เสมอเก๋ง เกียร์ธรรมดาครับเพื่อนๆคันนี้ เกียร์ธรรมดาเหมือนกัน นะครับ เกียร์ธรรมดาเหมือนกัน เนี่ยสวยๆเลย แอคคอร์ด 3015 สีดำนะครับ โอ้ เยอะมาก โอ้ Altis ชุดนี้สวยมากแถวนี้เพื่อนนี่ สีขาว ใครหาอยู่นะครับมาที่นี่มีเลย 5331 1.6G คันนี้น่าจะเป็นปี 20 รุ่นขายดีปี 16 ปรับสภาพมาแล้ว สวยๆแบบนี้เพื่อน ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับ อยากได้ก็โทรสั่งเลย แคปหน้าจอมา เนี่ยอีกคันหนึ่ง นะครับ 4302 เนี่ย โอ้ สวยงาม ปรับมาให้หมดแล้ว ผมขอดูเบาะหน่อย รู้สึกเขาจะทำเบาะใหม่ให้นะ เป็นเบาะหนังด้วยเพื่อนเป็นเบาะหนังหุ้มมาด้วย หุ้มมาให้ใหม่เลย จริงๆเป็นเบาะผ้า ผมว่าน่าจะทำให้ทุกคันนะ เพราะที่นี่ค่อนข้างปรับรถแบบ ผมบอกเลยว่าไปเต็มร้อยมากๆนะครับ ราคาอาจจะสูงกว่าที่อื่นหน่อย แต่ว่าก็นั่นแหละครับต้นทุนเขาก็เอาไปทำตรงนั้นให้เราเนาะ หน้าหมูป่า Z Edition สีบรอนซ์เงินสวยมากคันนี้ เกียร์ออโต้ด้วย คันนี้เกียร์ออโต้ด้วย นะครับ เนี่ยใครดูอยู่นะครับ 63เกียร์ออโต้นะคันนี้ สวยๆเลย อ่ะ 1.8 ไฮบริดมาอีกหนึ่งคันนะครับ Altis สีบรอนซ์เงินนะครับ 4733 Civic 3816 นะครับ สีเทา สีบรอนซ์เงินนี่แหละ City รุ่นนี้ผมว่าน่าราคาน่าจะดีนะเพื่อนนะ เนี่ย Honda เนี่ยนะครับ City 5291 มีเยอะเลยนะครับ แต่ละแถวจะมีรุ่นนี้อยู่ในแถวเยอะพอสมควร Altis 1.6G ครับ 3075 สีบรอนซ์เงิน แล้วก็ Altis 1.8 ไฮบริดสีขาวมุก โอ้ เยอะมากเพื่อน Vios นะครับ ล้อกระทะน่าจะเป็นรุ่น S นะครับ ที่นี่ค่อนข้างที่จะมีครบทุก segment นะ เพราะอย่างที่ผมแจ้งไปคือที่นี่ของเรามันครบวงจรเนาะ เป็นทั้ง dealer เอง ปล่อยเช่าเอง โอ้ ครบวงจรจริง 160 ครับ อ่ะ Isuzu D-Max ปี 19 สเปคนี้ใครอยากได้เป็นล็อตก็แจ้งให้เลยนะครับเพื่อน เพราะว่าไอ้ cargo box ทรงเตี้ยมันมีอยู่ แถวเมื่อกี้ก็มีอยู่ 3-4 คัน แถวนี้ก็มี 3 3117 แล้วก็ 3100 รถเป็นปี 19 นะ Isuzu ชุดนี้อันหน้าหมูป่าแคป 1054 นะผมขอดูเกียร์ก่อน 054 เกียร์ออโต้ครับคันนี้มีแคดดี้บอยเสมอเก๋งด้วยนะครับ หน้าหมูป่า เกียร์ออโต้นะเผื่อใครหาแคปเกียร์ออโต้นี่อีกหนึ่งคันที่สวยเลย สีบรอนซ์เงิน 1054 อ้าว อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเราขายได้หรือเปล่านะวีโก้แชมป์สี่ประตูเตี้ย ถ้าใครหาอยู่ลองดูแล้วกันเดี๋ยวผมดูให้นะเผื่อมีราคาเผื่อเขาขาย เป็นสี่ประตูเตี้ยวีโก้แชมป์เผื่อราคาได้เพื่อน เอาละผมไม่คิดว่ามันจะมีอยู่ในนี้นะ นี่ แชมป์หน้าแชมป์เอาสิ เครื่องยนต์ 2.5 ดีเซลปาเจโร่ครับเพื่อนปาเจโร่สีบรอนซ์เงินอีกหนึ่งคัน 3723 City Turbo 8670 นะครับ รถมันเยอะขนาดนี้มาเอาไปใช้เลย Vios 9076 มาอีกแล้ว 1.8 ไฮบริดนะครับ Altis 1.8 ไฮบริดสีขาวมุก 3703 สีดำก็มี 1.8 ไฮบริด 4103 โอ้โหเพื่อน อ่ะ ดูแคปหน้าจอนะ ฝนเริ่มไล่ผมแล้ว และที่สำคัญมีแจ๊สครับ Honda Jazz 1คัน เอาละสิ 3253 เพื่อนๆ สีขาว เจนสุดท้ายนะ ถ้าจำไม่ผิด ตัวเนี้ยเป็นเจนสุดท้ายหน้าสุดท้ายที่ผลิตในไทยแล้วก็เลิกผลิตไปแล้ว เป็น rare item เผื่อใครหาอยู่สีขาวมุก ภายในเบาะหนังสีดำนะ รุ่นเนี้ย สเปคถ้าจำไม่ผิดนะครับ สวยๆเลยเพื่อนเนี่ยแคปหน้าจอเลย 3253 ครับ ไฟแนนซ์จัดได้นะครับ ไม่ต้องห่วง มา Altis 1.6G ตัวขายดี 7410 สวยๆเลยเพื่อนเนี่ย City 9647 โอ้โห สีบรอนซ์เงิน Altis 1.6G โอ้มองไม่เห็นเลยสะท้อน 3707 นะครับ เป็น 1.6G น่าจะเป็นปี 20 Triton Plus Smart Cab เอาสิ เอาสิ นี่แหละครับ กลุ่มรถพวกนี้จะเป็น รถทั้งเป็นของเราเองก็คืออย่างเงี้ย ก็เป็นรถที่ทดลองใช้แหละ test drive แล้วพอหมดอายุก็เอามาขาย 7658 เผื่อใครอยากได้นะ สีเทา เป็น Smart Cab ยกสูงเกียร์อะไรเอ่ย เดี๋ยวดูให้ เกียร์ธรรมดาด้วยเพื่อน Triton Cab ยกสูงเกียร์ธรรมดา นะ เผื่อใครเอาไปใช้ต่างจังหวัดนี้ขับดีเลย 7658 นะ Accord ไฮบริดครับ คันนี้ไฮบริดGen 8 มีไฮบริด1คัน ทะเบียน 3581 ครับ คันนี้สีดำไฮบริดนะ สวยด้วย คือไม่ต้องห่วงความสวยของสภาพภายนอกนี่คือที่นี่เขาเก็บงานให้แบบเนี้ยบมาก เพราะว่าเรามีศูนย์บริการคือศูนย์ body paint ก็คือศูนย์สีทำเองหมดนะครับพวกวงจร ใหญ่ระดับต้นๆในประเทศไทยเลยอันนี้ผมแจ้งแบบนี้แล้วกันเนาะ นี่ อันนี้ Vios ครับ อันนี้เห็นไหมเห็นที่ไฮไลท์นี่คือ รถที่จะเตรียมเข้าไปปรับสภาพนะเพื่อนนะ อันนี้คือเขา มีการ inspector เขาตรวจว่ามีทำตรงไหนบ้างนะครับ นี่แหละ 8431 Vios เยอะเลย 5682 City City นะครับ 6122 เอาละครับ Cargo Box Isuzu นะ หน้านี้น่าเป็นหน้า 17 18 เพื่อนๆนะ ทะเบียน 6829 เพื่อนๆ FC ท่านใดที่กำลังหาอยู่นะ นี่ ล้อเป็นล้อเดิมนะ ไม่ได้ล้อผ่าแต่แหนบแต่เสริมแน่นอนนะครับ นี่ทรงสูงประมาณ ผมว่ามี2เมตร30นะ จากพื้นเพราะว่า อันนี้เป็นกระบะลอยคือทำขึ้นมาทั้งลูกเลยนะครับ ทำขึ้นมาทั้งลูกนะครับ ก็ เพื่อ หาอยู่นะครับ แคปหน้าจอมา นี่ อ่ะ ผมให้แคปตึ๊บ 6829 ครับ Vios 1คัน 1044 สีบรอนเงิน Altis 1.8 ไฮบริดสีบรอนเงิน 6971 แล้วก็ต่อมาเป็น 1.8 ไฮบริดเหมือนเดิมนะครับ 6947 โอ้โห เยอะมากเพื่อนๆเนี่ยรถที่หายากๆก็มาอยู่นี่หมดเลย แล้วก็ 1.6G Altis นะครับ คันนี้น่าจะเป็นปี 19 นะเพื่อนนะ 7686 นะครับ เยอะมาก อ่ะ ใครหา คันนี้เป็นไฮบริดนะเพื่อนนะ หน้า 17 18 เนี่ยนะครับ เผื่อมีเพื่อนๆหาอยู่นะครับ ทะเบียน 1037 เป็น Camry 2 จุด ถ้าเป็นไฮบริดจะเป็น 2.5 นะ ภายในสีเบาะสีแดงๆ สีน้ำตาลเนี่ยเพื่อนๆนะครับ นี่แหละอีกหนึ่งคันเนาะ มาหน้าหมูป่า โอ้ปรับสภาพมาแล้ว หน้าไม่ใช่หน้าหมูป่าหน้าหล่อนะครับ เป็นปี 19 เนี่ยปรับสภาพคือปรับสภาพทั้งคันนะเพื่อน เป็นเกียร์ออโต้นะคันนี้เพื่อนดูเขาปรับมาให้พ่นทั้งลูกนะครับ นี่คือสิ่งที่เขาทำให้นะครับยัดสีแห้งๆเลยอ่ะ โอ้โหเพื่อนอ่ะใครสนใจเนี่ย แคปหน้าจอแล้วส่งมาให้ผมเดี๋ยวผมดูให้ 8069 Altis 1.6G นะครับ หน้าขายดีนี่แหละหน้านี้เป็นหน้าบล็อกเครื่องนะครับ 1JZ นี่สวยๆเลย 8750 เพื่อน ไป Vios Vios นี่เป็นเครื่องยนต์ 1.5 นะเพื่อนนะ เครื่อง1,500เบนซิน ขับดีประหยัดน้ำมันช่วงล่างแน่น ผมบอกเลยเป็นรถเก๋งขนาดเล็กที่ใช้ความเร็วได้ดีนะ 7947หน้า 19 อีก หน้า Z Edition มี Carry Boy เสมอเก๋งเกียร์อะไร คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะเพื่อนนะ เกียร์ธรรมดานี่ปรับสภาพมาแล้วนะครับ ปรับสภาพสีมาแล้ว เนี่ยจะดูนะ โอ้โห คือพร้อมใช้อ่ะ 7056 นะครับ 7056 City นะครับ 9771 นี่อีกหนึ่งคันสวยๆเลย แล้วก็มี Honda Accord นะครับ Accord 6478 นะครับ อันนี้ออกเป็นเทาฟ้าฟ้าเนาะ แล้วก็ Vios ครับ 6073 นี่สวยๆเลย นี่รุ่นขายดีปี 16 ปรับสภาพมาให้แล้วนะครับ 6820 คำว่าปรับสภาพนี่คือทำใหม่หมดเลยนะครับ บางคันก็ใส่เป็นเบาะหนังมาให้ ถ้ามันมีการฉีกขาดถ้าคันไหนยังเบาะสภาพดีเขาก็ยังไม่ทำให้เนาะเนี่ยเขาพ่นให้อย่างเงี้ยเพื่อน โอ้ทำได้ดีมาก ทำได้ดีเลยเพื่อนๆนี่แหละ เขาเรียกว่าปรับสภาพจริงๆนะครับทำแบบ เหมือนรถใหม่เลยนะครับก็ <coughs> คุ้มราคาแน่นอนอ่ะ Vios 7924ครับเพื่อนๆ7924อ่ะมาหน้า Z Edition หรือหน้าปี 19 นะคันนี้เป็นแคปแล้วก็มี ตัววางบันไดด้านบนเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งนะเพื่อนนะอันนี้คุ้นหน้าคุ้นตากัน เนี่ยคนไหนทำตกแต่งภายในนะครับทำบริษัทแอร์นี่ชอบเลย เพราะว่าเอาไปใส่ของด้านบนได้ใส่บันไดนะครับ ทะเบียน3766นะครับ อ่ะอีกหนึ่งคันเป็นหน้าหมูป่าเอ้ยไม่ใช่ <laughs> หลงอยู่เรื่อยหน้าปี19 Z Edition เพื่อนเดินเสมื่อยเลย คันนี้คันที่75แล้วนะเกียร์ออโต้นะเพื่อนเนี่ย ปรับสภาพมาให้โอ้โหดูเพื่อนเขาปรับมา คือพ่นทั้งลูกอ่ะยังกับ โรงงานผลิตเลย นะครับพ่นทั้งลูกพื้นก็ยังพ่นให้นะครับ เกียร์ออโต้นะคันนี้เพื่อนเผื่อใครสนใจทักมาเลย แคปหน้าจอไว้2799อ่ะสีส้มมิตซูบิชิแอตลีด นี่เป็นรถที่ demo อ่ะเอาง่ายๆ demo Athlete นะครับสีส้มเผื่อใครหาอยู่นะ แคปหน้าจอไปเลย8099นะครับเผื่อใครสนใจ แล้วก็ในส่วนของหน้า หมูป่าคันนี้โครงส้มเกียร์ธรรมดา นะครับ อ่ะนี่แคปหน้าจอได้นะครับ Altis 1.6G น่าจะเป็นปี 20 นะภายในเป็นสีดำ6013เพื่อนนี่คันหนึ่ง แล้วก็เป็นหน้าหมูป่า3205สีบอลเงินเป็นแคปแล้วมีโครงเหล็ก ด้านหลังเกียร์ธรรมดาเพื่อนคันนี้ นี่ เผื่อตรง <coughs> ตามความต้องการของเพื่อนๆนะเอาไปใช้งานต่อ นี่คันนี้ หน้ามันก็จะเป็น20ขึ้นมาจนถึง22หน้านี้เพื่อนๆนะครับ ไป Altis 1.6G นะครับ3084อีก1คัน แล้วก็ Smart Cab หน้าหมูป่า9290มีแคลรี่บอยเสมอเก๋งเกียร์ ธรรมดาครับคันนี้เกียร์ธรรมดา <coughs> เป็นเกียร์ธรรมดานะครับนี่92เอ้ย9290นะ จัดไฟแนนซ์ซื้อสดได้หมดเดี๋ยวผมจัดให้นะครับอ่ะในส่วนของ มาอีกแล้วครับนี่ปรับสภาพมาสดร้อนนี่คือ Altis 1.8 ไฮบริดนะฮะเพื่อนนะไฮบริดปีก็น่าจะเป็นปี19หรือ20นี่แหละเพื่อน หน้านี้นะ ก็เป็นสีดำเมทัลลิกสวยๆเลยเห็นไหม แคปหน้าจอมาได้เลย4079เพื่อนๆเนี่ย ต่อไปครับเป็น ซิตี้โฉมนี่เยอะมากนะเพราะว่าหน่วยงานเขาเช่ากันเยอะนะ92เอ้ย9661นะครับ แล้วก็สีฟ้านี่หายาก Blue Sky นะครับ ก็เป็น 1.8 ไฮบริด นะครับ 1.8 ไฮบริดเป็น Toyota Corolla Altis นะครับ เผื่อใครสนใจนะฮะ3361 นะครับ สีขาวมุกนะครับ ตอนนี้เป็นไม่มุกหน่อยนะครับ เพราะว่าจอดอยู่ตรงนี้นาน น่าจะคือรถมันเยอะเพื่อนๆหมุนไปหมุนมาเนาะ3372 นะครับ 3372 เป็น 1.8 ไฮบริดนะ Civic คันนี้รอไปปรับสภาพแน่ 445 นะครับ Civic สวยๆเลยนะครับ City ครับ สีเทาคันนี้ 8901 สวยๆ Altis ครับ นี่ก็เพิ่งมานะ เดี๋ยวจะเข้าในส่งหน่วยงาน ปรับสภาพสีหรือ body paint นะครับเนี่ย 7179 นะครับ รถมันจะหมุนเวียนอยู่อย่างนี้แหละครับ แล้วก็ โชคดีที่ว่าเราทั้งจำหน่ายเอง นะครับ ซ่อมเองปรับสภาพเองอยู่ในระบบทั้งหมดเลย ไม่ได้ไป outsource เลยนะครับอ่ะ แล้วก็ Altis 1.8 นะครับไฮบริด อีกหนึ่งคันสวยๆ 3706 นะเพื่อนนะ แล้วก็คันนี้ก็เป็น Blue Sky อีกหนึ่งคันนะครับ อันนี้คือรอเข้าปรับสภาพนะ ก็เป็น 1.8 ไฮบริดเหมือนกันนะครับ 9087 นะครับเพื่อน City อีกหนึ่งคันครับเพื่อน City City โบนะครับแฮชแบ็ก เฮ้ย4ประตูนะครับ ก็เป็น 9713 นะเพื่อนนะ Blue Sky อีกหนึ่งคันโหสวยๆเลยเพื่อนเนี่ย 3393 เป็น 1.8 ไฮบริดนะเพื่อนๆนะ เผื่อใครสนใจแจ้งมาแล้วกันครับ แต่ละคันอ่ะมี ยกสูง Prerunner หน้า 19 นะคันนี้ เดี๋ยวดูเกียร์ก่อน เกียร์ออโต้เพื่อน เกียร์ออโต้โตโยต้าไฮลักซ์รีโว นะครับรีโว3706 เป็นอีกหนึ่งมีคันเดียวมั้งในลานเนี่ยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายยากมากๆตอนนี้ นะครับ ใครสนใจทักมาแล้วกันนะครับคันนี้นี่3706 คันสุดท้ายครับของ แถวที่ 5 นะครับ ก็เป็น Toyota Corolla Altis 1.8 ไฮบริดนะเพื่อนนะสวยๆแบบนี้เลยก็คือสีบรอนซ์เงินโอเค นี่คือแถวที่ 5 เพื่อนๆสังเกตดูว่าเขาจะมีตำแหน่งนะครับ ก็คือมีหมายเลข แถวหนึ่งก็จะมี 95 บางแถวก็ 100 นะ แล้วแต่ความยาวของแถวก็ อีกแถวหนึ่งครับ เต็มแถวเลยก็เป็น 95 คันให้เพื่อนๆมาเลือกกัน รถมีหลากหลายชนิดมากๆ แล้วครับหลากหลายสี แล้วก็ส่วนเรื่องสเปคกับราคาก็แคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาให้ผม โอเคสำหรับแถวที่ 5 ขอบคุณมากสำหรับการติดตาม เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อแถวที่ 6 ครับ